วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยเพิ่งได้มาแล้วก็รีโนเวทใหม่เพิ่งเสร็จไม่กี่วันนี้เองเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาดูบ้านหลังนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า before and after เป็นยังไงกันบ้างกับบ้านหลังนี้ครับหมู่บ้านศศิกานต์สองสงประภาสามสิบดอนเมืองนี่เองครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูหน้าบ้านก่อน หน้าบ้านเนี่ยเราออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นกันเลยนะครับ before and after เป็นยังไงที่สำคัญเลยนะครับบ้านหลังนี้ข้อดีคือมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นก็คือระเบียงตรงระเบียงเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันมีหลังคาอยู่นะครับแล้วก็มีรอยแตกรอยร้าวอันเนี้ยคือเราแก้ใหม่หมดแล้วเราเปลี่ยนกระเบื้องเรารื้อปูนใหม่แล้วก็ลงปูนกันซึมอะไรอย่างดีเลยนะครับเป็นของดีใหม่ทั้งหมดฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยู่ได้เป็นสิบปีแน่นอนแล้วก็ตรงหน้าบ้านตรงนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้หน้ากว้างห้าเมตรกว้างมากฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เสาตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่ออกแบบใหม่ทั้งหมดและประตูอันนี้นะครับเป็นบานเลื่อนแบบนี้เลยเป็นเลื่อนสอง step ตรงนี้คือข้อดีอย่างรถตู้คอมมูเตอร์ เอช วัน เอาผาดหรือกระบะคันใหญ่ๆเนี่ยสามารถเข้าไปจอดข้างในและปิดประตูได้เลยแล้วตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ทั้งหมดแล้วก็ออกแบบดีไซน์ให้มันดูกว้างมากขึ้นจากแต่ก่อนตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นที่นั่งแล้วก็เอาออกเพราะว่าตรงนี้มันจะทำให้บ้านมันดูแคบเราเปลี่ยนตรงนี้ใหม่เปลี่ยนประตูเปลี่ยนหน้าต่างใหม่แต่เรายังคงไว้ระเบียงเหมือนเดิมเพราะว่าระเบียงเนี่ยเป็นข้อดีมากๆมันทำให้เราเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้แล้วก็จะเป็นที่กั้นแดดกั้นฝนได้อย่างแบบนี้นะครับสูงมากๆกว้างมากๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าว่าหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง โซนตรงนี้นะครับเป็นโซน living room ตรงนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนฝ้าใหม่ทำเป็นฝ้าหลุมแล้วก็ใส่เป็นไฟดาวไลท์เล็กแล้วก็ดาวไลท์ใหญ่และที่สำคัญตรงนี้เรามีแถมแอร์ให้ด้วยแอร์ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับก็คือบอกได้เลยว่าทั้งล่างทั้งฟลอร์แอร์ตัวเดียวเอาอยู่ตรงนี้เราก็จะมีโซฟาแถมให้แล้วก็มีการตกแต่งเป็นสไตล์แบบมินิมอลส่วนพื้นข้างล่างทั้งหมดจริงๆแล้วทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองก็คือเป็น เอส พี ซี ปูทั้งหลังและตรงนี้เราก็จะมีเป็นระเบียงให้และที่สำคัญนะครับบ้านหลังนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้จะเป็น step ไล่ลงมาแบบนี้และนี่ดูบ้านทั้งหลังกว้างมากฝ้าสูง สองจุดเจ็ด เมตรผมบอกเลยว่ากว้างและสวยมากนะครับตรงนี้เราทำเป็นไฟซ่อนฝ้าเพื่อความสวยงามมีเป็นโต๊ะทานข้าวให้หนึ่งชุดนะครับตรงนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้คือเป็นห้องเก็บของใต้บันไดผมบอกเลยใครไม่เกี่ยงนะเอามานอนได้กว้างมากแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือเนื่องด้วยจากว่าลักษณะของดีไซน์บ้านหลังเดิมเนี่ยครับห้องครัวแล้วก็ห้องโซนตรงนี้เนี่ยมันมีการกั้นห้องอยู่ส่วนหนึ่งก็ตอนนั้นก็คิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้ดีไซน์ให้ห้องครัวมันดูกว้างและบ้านมันดูไม่แคบเราก็เลยทำเป็นสไตล์ signature ของของเราเลยก็คือทำตรงนี้เป็นห้องที่เชื่อมต่อระหว่างห้องครัวกับโซนทานข้าวตรงนี้ได้เลยส่วนห้องครัวตรงนี้ใหญ่มากอันนี้ก็คือจะมีเป็นหน้าบานสองบานใต้ซิงค์ใต้เตาแก๊สแล้วก็มีช่องเตาแก๊สให้อีกหนึ่งช่องด้วยตรงนี้มาเสร็จแล้วก็เตาแก๊สตรงนี้เลยเวลาเราใช้เตาแก๊สเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปได้ ส่วนโซนตรงนี้ผมชอบมาก อันนี้เราทำเป็นช่องแสงนะ เพื่อเพิ่มความกว้างของห้อง แล้วก็โซนตรงนี้ผมทำเป็นปลั๊กไว้ให้ เป็นก๊อกน้ำแล้วก็ท่อน้ำทิ้งเอาไว้ เพื่อที่จะตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ไว้ได้ ฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยและกว้างมาก ในห้องข้างล่างนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้อง ห้องน้ำที่นี่การดีไซน์ก็คือจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย มีกระจก มีอ่างล้างหน้า มีเป็นชักโครก แล้วก็มีโซนอาบน้ำอยู่ข้างล่างด้วย เราสามารถแบ่งโซนได้ ข้างบนก็มีโซนอาบน้ำ ข้างล่างก็มีโซนอาบน้ำ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันดีกว่าครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นบันได บันไดตรงนี้เนี่ยผมยังอนุรักษ์อันนี้ไว้เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยน ผมมองว่าอันเนี้ยมันก็ยังสวยอยู่และยังโอเคอยู่ แล้วก็แต่ว่าฟากเนี้ยผมจะเปลี่ยนเป็นแบบเรียบอย่างนี้ไว้นะครับ ให้มันดูง่าย ดูไม่ยุ่งยาก ดูไม่ซับซ้อน แล้วส่วนพื้นทั้งหมดปูเป็น เอส พี ซี จนถึงข้างบนเลย ทุกอย่างนี้โอเคมากๆ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เราเดินขึ้นมาชั้นสองนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยเป็น สอง ห้องนอนแล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำ แต่ที่พิเศษเลยของบ้านหลังนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีโซนตรงนี้อีกโซนหนึ่งโซนตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นห้องทำงานอีกห้องหนึ่งได้นะ เช่น เอ้ย ข้างล่างเราเป็น living room แล้วห้องทานข้าวแล้ว มีห้องนอนซ้ายขวา ตรงนี้ก็สามารถจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าจะเป็นที่อ่านหนังสือ ผมชอบตรงนี้มาก มันเหมือนแบบ เฮ้ย มันมีสเปคของบ้านนะมากขึ้น ที่มันไม่จำเป็นจะต้องมีแค่บ้าน หรือว่ามีห้องนอนหรือห้องน้ำอย่างเดียว โซนนี้ก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ก็ที่สำคัญคือมีหน้าต่างด้วย หน้าต่างที่สามารถทะลุไปห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้ เรามาดูอีกห้องหนึ่งกันดีกว่า ส่วนอันนี้ก็คือห้องนอนข้างหลังนะครับ ห้องนอนข้างหลังเนี่ยสามารถที่จะวางเตียงขนาด ห้า ฟุตตรงนี้ได้ และตรงนี้ก็คือจะมีหน้าต่างเป็นลายไม้อย่างนี้นะครับ สามารถที่จะ connect กับข้างนอกได้ง่ายๆ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมทำปลั๊กไฟให้ สอง แบบ ตรงนี้ก็สามารถที่จะวางเป็นชั้นทีวีก็ได้ หรือว่าเราจะวางเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรก็ได้ ข้อดีคือห้องนี้มันมีกระจกซ้ายและขวา มันก็เลยทำให้ห้องนี้มันดูไม่แคบ แล้วที่สำคัญคือฝ้า ผมยกฝ้าขึ้นนะครับ ฝ้าอันนี้สูงประมาณ สองจุดเจ็ด เมตร กว้างสวยมาก แล้วก็ไฟเปลี่ยนดาวไลท์ทั้งหมดทั้งหลังเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องใหญ่กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูห้อง master room นะครับ ผมจะแวะพามาดูห้องน้ำชั้น สอง ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง มีการแบ่งโซนเปียกและโซนแห้ง มีกระจกกั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องใหม่ทั้งหมด แล้วก็กระเบื้องลายนี้สวยมากๆ ส่วนตรงนี้ก็คือเราจะแบ่งโซนออกมา มีชักโครก มีเป็นสุขภัณฑ์ต่างๆ ในการออกแบบ ส่วนผนังทั้งหมดรื้อใหม่และเปลี่ยนใหม่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด พื้นรื้อใหม่แล้วก็ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ประตูเปลี่ยนใหม่วงกบเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนทั้งหลัง <laughs> โอเค เราไปดูห้อง master room กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง โอเค นี่คือห้อง master room นะครับ ห้องนี้ก็คือห้องที่อยู่โซนด้านหน้าของบ้านหลังนี้ ห้องนี้เนี่ยกว้างมาก สามารถที่จะวางเตียง หก ฟุตได้ ตู้ขนาดใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะวางเป็นชั้นทีวีก็ได้เช่นกัน ห้องนี้คุณดูกว้างมาก แล้วก็สูงมาก คือคอนเซ็ปต์ของผมเวลาผมทำบ้านเนี่ย ผมจะยกฝ้าขึ้นทุกหลัง อย่างน้อยความสูงต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดหก อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัว แล้วห้อง master room ห้องนี้ก็จะมีประตูที่สามารถที่จะ connect ไปกับห้องน้ำด้านนู้นได้ อันนี้คือข้อดีของห้อง master room และบ้านหลังนี้ที่เป็นไฮไลท์และที่เป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้จริงๆเลย ก็คือระเบียงข้างนอก เดี๋ยวเราไปดูข้างระเบียงข้างนอกกันดีกว่าเป็นยังไงครับ เราก็ได้ระเบียงหน้าตาแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นผนังเบาที่อยู่ตรงระเบียง อันนี้เนี่ยที่ผมทำขึ้นมาเพราะว่าเราต้องการความสวยงามด้วย แล้วก็ต้องการความปลอดภัยด้วย ตรงนี้ก็คือเป็นระเบียงที่สวยมาก ระเบียงนี้กว้างมาก กว้างน่าจะมาสัก ยี่สิบ ตารางเมตรได้มั้ง แล้วก็เป็นสไตล์มินิมอล ลงของดี อันนี้เนี่ยเป็นกระเบื้องแบบกันลื่นนะครับ โดนน้ำไม่ลื่น แล้วก็สามารถที่จะกินกระทะหมูกระทะ หรือว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจก็ได้ และที่สำคัญข้างบนเนี่ยผมทำก๊อกน้ำไว้ให้นะครับ เผื่อใครที่จะวางเครื่องซักผ้าก็จะมีช่องที่สามารถวางเครื่องซักผ้าได้ หรือว่าเอาวางแอร์ก็ได้ ตรงนี้เราก็ทำปลั๊กไฟไว้ให้รอ ทุกห้องเดินไฟเดินสายไฟแอร์ไว้ให้แล้ว ห้องน้ำก็เดินสายไฟเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้ว คนใหม่เข้ามาแล้วก็ติดตั้งแอร์ได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบ้านหลังนี้ไม่มากก็น้อยนะครับกับบ้านศศิกานต์สอง สรงประภา สามสิบ ดอนเมือง วันนี้ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันครั้งหน้าอ่ะใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่า inbox เข้ามาถามได้นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ตอบกันให้ทุกคนเลยวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย